สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ
คู่ซ่าภารกิจแซ
คู่ซ่าภารกิจแซ่่บนะครับ
บ
เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปเที่ยวไปกินกันแบบซ่าๆแล้วไปทำภารกิจกันแบบแซ่บๆเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะเราจะออกตามหาเหล่าฮีโร่ผู้พิชิตนะครับ
อืม
มาทำภารกิจกับเรา รับเงินสูงสุดจากทางรายการเราทันทีครับจำนวน
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ ให้เกิดประโยชน์กับสังคมนะครับ
แปลกใจละสิว่าทำไมเราแต่งชุดลูกเสือ
เนี่ยห่วงลูกชายไงพอลูกชายมาเข้าค่ายลูกเสือนะกลัวนะสาวๆจะมาจีบเพราะลูกเราหล่อ
<laughs> บังเอิญว่าลูกหน้าตาดีเหมือนแม่ค่ะ
อ่าใช่อ้าวไม่เหมือนพ่อบ้างไงอ้าวไม่เหมือนพ่อบ้างไง
อ่ะอ่ะคนละครึ่งคนละครึ่ง
เอ อ
พี่น้อยเห็นเปล่า
อะไรฮะ
มิสเตอร์ภารกิจก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
เว้ย
สวัสดีสวัสดีครับ
อย่านะถีบตกสะพานนะ
มีอะไร อ่ารับภารกิจรับภารกิจอ่าขอบใจมากขอบใจมากภารกิจแรกคือให้พิธีกรเดินทางไกลไปหาผู้พิชิตจำนวนสามคนเพื่อมาพิชิตด่านผจญภัยภายในค่ายลูกเสือรัศมีแคมป์ โอ้โหเดินทางไปหา
และนี่ก็คือภารกิจในวันนี้ ถ้าเหล่าผู้พิชิตสามารถทำสำเร็จ ก็จะรับเงินจากทางรายการไปสมทบทุน ซื้อที่นอนลมให้กับสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวาง จังหวัดสระบุรี และนี่ก็คือภารกิจของสองพิธีกรที่จะต้องเดินทางไกลเพื่อค้นหาผู้พิชิตในครั้งนี้ จะยากลำบากขนาดไหนนั้น ร่วมเป็นกำลังใจให้สองคู่ซ่าตามหาผู้พิชิต เพียงเข้าไปที่เพจคู่ซ่าภารกิจแซ่บจะเจอภาพนี้ช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สองคู่ซ่าด้วยนะครับ
โอ้ตายแล้วแม่แล้วจะไปหาที่ไหนในค่ายลูกเสือเนี่ยคนที่จะมาทำภารกิจจะปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวเพื่อนนุ้ย
อ่ะเฮ้ยเพื่อนตุ้ย
นายมาเข้าค่ายเหมือนกันเหรอเนี่ย
นายก็มาเข้าค่ายเหรอ
เอาแน่นอน
เพื่อนนี่เพื่อน
เพื่อนนุ้ยเพื่อนนุ้ย
เพื่อนเหรอ แล้วทำไมแม่ไม่เคยเห็นหน้าเพื่อนพ่อคนนี้เลยอะ
โอ้ยนี่ก็เป็นคนขี้อายเขาไม่ชินกับมนุษย์ก็รู้จักกันวันนี้แหละ
ทำไมเราคบคนง่ายอย่างเงี้ย
ก็เหมือนตอนแรกที่ผมมาคบกับคุณสิริพรไงวันสองวันก็รู้จักกันแล้ว
เออค่ะเออสวัสดีค่ะ
อ้าว ดีครับ
นี่มาทำอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อไปยืนรอเข้าค่ายลูกเสือครับครู
วันนี้เขาแจ้งมาว่าไม่มีไม่มีลูกเสือเข้าค่ายนะครับ
มาครับ
แต่เดี๋ยวก่อนมีลูกเสือคนหนึ่งแต่งตัวผิดระเบียบครับ
อย่างนั้นเลยเหรอครู
นี่เสื้อหลุดออกนอกกางเกงครับ
ผมผมถูกต้องครับ
ไม่ได้ผิดระเบียบแต่เสื้อนะครับ
ครับ
ผิดระเบียบยันหน้าตาเลยครับ
นั่น
หน้าตาอย่างนี้เป็นลูกเสือไม่ได้
เพราะฉะนั้น วิดพื้นสิบครั้งครับปฏิบัติครับ
วิดพื้นสิบครั้งปฏิบัติเร็ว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 เดี๋ยวครูว่าหนึ่งสอง
สองสามสี่
สามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อะไรครับ
เลิกทำเถอะครับ
ทำไมครับครู
อายลูกอายหลานมัน
ครูครับถ้ายืนด่ากันขนาดนี้ ผมก็อายแทนครับครูอยากจะถามว่ามีเด็กชายภูสิทธิ์เอี่ยมสุขมาเป็นลูกเสือที่ค่ายนี้ไหมครับ
ที่ค่ายอะฮะ
นี่ชื่อคนเหรอครับ
อะอะ เออเออ
เอาเอาชื่อคนที่โอ้โหถอดหมวกถอดชุดไหม
เอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เรามาเข้าค่ายเขา
ใจเย็น
ลูกเสือเป็นมิตรกับคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลกครับ
เราต้องรักษาก่อน
แต่ดูคำพูดครูไม่เป็นมิตรกับใครเลยนะครับ
ล้อเล่นล้อกันเล่นแต่ดูท่าว่าเด็กชายภูสิทธิ์ไม่ได้มา
ล้อเล่น เป็นเป็นลูกใช่ไหม
เป็นลูกชายครับ
โอ้ยไม่ได้มาหรอกได้ข่าวว่าไปเมืองกาญ
อ่า ใช่
ไปเข้าค่ายที่เมืองกาญ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครู
เอ้า
อ้าว
เฮ้ยแล้วนี่มาเรามาผิดค่ายเหรอเนี่ย
เนี่ยแล้วทำไมไม่เช็คฮะว่าลูกไปเข้าค่ายที่เมืองกาญ
อุ้ย นี่ตบในเครื่องแบบเลยเหรอเนี่ย
ไม่สนใจตบทั้งเครื่องแบบนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
ถึงยังไงก็แล้วแต่มาถึงที่นี่แล้วเราก็มาฝึกกันที่นี่เลยดีกว่า
มาฝึก
เออ
ผมจะฝึกกับครูทั้งสองท่านเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องทำความรู้จักไว้ก่อนสิ
ครับท่านแรกครูอะไรครับ
อ๋อชื่อครูกฤษดา
ครูกฤษดาโครงการที่เท่าไหร่ครับ
เออ
โครงการสาม ไม่ใช่หมู่บ้าน
ช่วยช่วยได้
แล้วท่านนี้แหละครับ
ครูทัชชัยครับ
ครูทัชชัยโอ้โหหน้าเหมือนทรงพลยอดบัวงาม
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ผมต้องขอวิชาจากครูทั้งสองท่านเลยนะครับ
นะ
ครับผมทั้งหมดแถวตรง
ครับครับ
นับ
หัวแถวนับเอาครูหัวแถวครูไม่นับอ่ะ ครูก็นับก่อนสิ
เออครูอยู่หัวแถวว่ะ
อ่ะงั้น คุณนับก่อนเออ
นับเลย
หนึ่งสอง
สาม
สี่ห้า ครูครับครูลาออกไปตั้งทีมตลกกัน เดี๋ยวผมไปฝึกนะครับครูครับได้แล้วครับขอบคุณ
ครับ ครับผมผมรออยู่ตรงนู้นนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวผมตามไปนะครูตายแล้วแม่ลูกเราไม่ได้มาค่ายนี้อยู่ที่เมืองกาญทำไงเนี่ย
ครับ นั่นมาสิ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เป็นเพราะมันคนเดียวเลยโมโหครูสองคนแต่ทำอะไรเขาไม่ได้
อ๋อ
ระบายกับมันนี่แหละ
เราเองเราเองตุ้ยเพื่อนตุ้ย
ไป เอาไปก่อนตามไปก่อนตามไปก่อน
ไปเราไป
ไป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 
โอ้ย
แม่สองพิธีกรคู่ซ่ามาถึงค่ายลูกเสือแบบนี้ต้องฝึกลูกเสือโดยครูฝึกสั่งให้ออกเดินทางไกลไปตามจุดสำคัญต่างๆของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งมีจุดหมายถึงสามแห่งแห่งแรกก็คือวัดป่าสว่างบุญแห่งที่สองคือศูนย์ศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงนิเวศเจ็ดคดโป่งก่อนเศร้าและจุดสุดท้ายก็คือสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวาง
นี่
อ่า
โอ้โห
ถึงยังเนี่ย
นี่แหละพี่นุ้ยถึงแล้วจุดแรกของเรา
เหรอ
นี่คือวัดป่าสว่างบุญเอ้
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพื่อนตุยอะ
ฮะ
เพื่อนตุยไปไหน
ไม่รู้สิเดินมาด้วยกันไปแยกกันตรงไหนก็ไม่รู้แต่ปล่อยปล่อยไปเถอะไม่เป็นไรหรอกป่านนี้เสือลากไปกินแล้วมั้ง
อุ้ย
โอ้
ไม่ว่าเสือก็ไม่น่าจะกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสิริพร
อะไร ทำไม
ทำไมที่นี่สวยจังเลยอะ
สวยใช่ไหมล่ะ
ชูเกียรติอยากดู
ชูเกียรติอยากดูเหรอ
ใช่
เน่ชูเกียรติไม่แค่นั้นนะชูเกียรติไม่สงสัยเหรอว่าทำไมเนี่ยทำไมเขาถึงสร้างพระเจดีย์เยอะขนาดนี้
สงสัยสิเขาสร้างไว้ทำไมอ่ะ
อ่ะ ถ้าสงสัยแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาคำตอบ
ไปเลยไปเลยแถวตรง
แต่ว่าไม่ ไม่
ซ้ายหันฮึบหน้าเดิน ไปเดินมา
สำหรับจุดหมายแห่งแรกก็คือวัดป่าสว่างบุญแห่งนี้ซึ่งหลวงพ่อสมชายได้ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบแปด ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ในเนื้อที่กว่า สี่ร้อย ไร่ จึงทำให้บริเวณวัดเงียบสงบ พุทธศาสนิกชนจึงนิยมมาปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก
นี่เจอหลวงพ่ออยู่นี่แล้วกราบนมัสการหลวงพ่อครับ
เจริญพรสาธุ
น่าเจอหลวงพ่อแล้วก็ถามหลวงพ่อเลยนี่เรามองไปรอบๆโอ้โหเจดีย์เยอะแยะมากมายเลยครับหลวงพ่อทำไมต้องสร้างเจดีย์ถึงห้าร้อยยอดครับ
อ่า อ่า ในครั้งหนึ่งพุทธองค์เนี่ย เสด็จจากเมืองราชคฤห์ไปนาลันทาก็จะมีสาวกตามห้าร้อยรูป
ครับ
แล้วก็มีเดรพวกฝ่ายเดรัจฉีปริพาชกก็ไปห้าร้อยเหมือนกันแต่สองกลุ่มเนี่ยมีความแตกต่างกัน พุทธเจ้าเหมือนเหมือนเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเงียบนิ่งแต่พวกปริพาชกเนี่ย เหมือนกับจักจั่นเลไลที่ร้องระงมกันไปหมดคือเสียงเอ็ดเอ็ดอึงเพราะฉะนั้นพุทธองค์เสด็จไปไหนมักมักจะมีบริวารห้าร้อยตามอยู่เสมออันนี้เหมือนกับเป็นองค์ตัวแทนพุทธเจ้าก็คือประธาน
ครับ ครับ
ส่วนบริวารทั้งหมดก็คือบริวาร
และนี่ก็คือองค์พระมหารัตนโลหะเจดีย์ศรีศาสนโพสัตว์สว่างบุญหรือเจดีย์ห้าร้อยยอดที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางถึงห้าสิบเมตรสูงเก้าชั้นและองค์เจดีย์ประธานที่มีความสวยงามก็ยังถอดแบบมาจากยอดพระมหาเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดียอีกด้วย
เห็นมีเอ่อองค์พระพุทธรูปนะคะ ที่เป็นหินแบบว่าเป็นพระพุทธรูปหินปางปรินิพพาน อยากจะเรียนเรียนถามหลวงพ่อว่ามีความเป็นมายังไงอะคะ
หลวงพ่อไปสวดมนต์ที่ลำตะคอง
ครับ
ก็อธิษฐานว่า อยากจะมี หินก้อนเดียว
ค่ะ
ที่ยาวใหญ่ที่สุดก็ไปสวดมนต์เนสทิกอยู่หนึ่งคืนไม่ได้นอนสวดกันทั้งคืนปรากฏว่าเขาก็คงไปเข้าฝัน เจ้าของเหมืองยังไงก็ไปเอารถแมคโครไปขุดก็ไปเจอพอดี
โอ้โห
และบนรังหินก็มีรอยพระบาทอยู่รอยหนึ่ง
เอา
ในการนำหินที่มีขนาดใหญ่ซึ่งน้ำหนักมากมายมหาศาลขนาดนี้และเมื่อช่างแกะได้แกะสลักหินจนได้โครงร่างพระพุทธรูปที่สามารถขนย้ายได้จึงได้นำมาที่วัดป่าสว่างบุญแล้วจึงเก็บรายละเอียดพระพุทธลักษณะให้สวยงามถือว่าเป็นพระพุทธรูปนอนแกะสลักด้วยหินก้อนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีความยาวถึง สิบจุดห้าเก้า เมตรเลยทีเดียว
อันนี้
แล้ว พระสัจจะเจดีย์ที่มีมาเนี่ยนะฮะมีที่มามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
คนเราเนี่ยโยมมันต้องมีสัจจะในทุกองค์กร
ค่ะ
คนเราถ้าไม่มีสัจจะไม่มีความจริงใจ ทำอะไรอย่าไปหวังความเจริญเพราะฉะนั้นสัจจะจะต้องมาก่อนพูดจริงทำจริง
ค่ะ
หลวงพ่อเลยอธิษฐานว่า ถ้าชีวิตนี้จะประสบความสำเร็จหรือญาติโยมที่มากราบไหว้จะประสบความสำเร็จเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าสร้างพระสัจจะเจดีย์องค์นี้ให้เสร็จภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าชีวิตนี้จะทำอะไรไม่สำเร็จเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ขอให้หลวงพ่อมีเหตุนั้นเป็นไปทั้งทั้งช่างทั้งคนทั้งอะไรกันแล้วแต่ แต่สิบสองชั่วโมงเสร็จ
ฉะนั้นแล้วทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีสัจจะด้วยนะครับ
อ่า อ่าฮะพอสร้างเจดีย์เสร็จหลวงพ่อบอกว่าเอาโยมที่อยู่ที่ไหนนะให้ลงมาตอนนี้ยังยกยอดเจดีย์แล้วงูตกมาจากยอดไม้ใส่ศีรษะหลวงพ่อ
โอ้โห
งูตัวดำปิดเลยนะ
ครับ
คือนี่แสดงว่าเหมือนว่าสัตว์เดรัจฉานนี่ก็ไม่สามารถจะอยู่เหนือยอดเจดีย์ได้
ครับ
จะต้องลง แม้แต่ผู้คนก็ต้องลงเพราะนั้นก็มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน
ครับนี่คือที่มาที่ไปนะครับวันนี้โอ้โหรู้แจ้งกระจ่างกระจ่างแจ้งกันเลยนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ
เจริญพร
ค่ะ ชูเกียรติขออะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยไม่ได้ขออะไรไม่ได้แบบโอ้ยอย่าคิดมากก็คือเอามาอธิษฐานขอให้ได้คนไปทำภารกิจให้เราไง
อืม เออถ้างั้นโอเคดีมากเลยขอคนไปทำภารกิจใช่ไหมแล้วขอคุยแบบไหนไป
อ่า ถูกต้อง ก็ขาวขาวอวบๆ ก็ขอตัวใหญ่ตาตาขาวเยอะๆตาดำน้อยๆ
จากจุดเดินทางไกลจุดแรกก็เดินบุกป่าฝ่าดงมายังจุดที่สองซึ่งเป็นจุดศึกษาธรรมชาติที่มีทั้งป่าไม้น้ำตกภูเขาที่สวยงามของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
อีกหน่อยเหรออีกหน่อยเหรอเอามาโอ้ยพอแม่เอ้ยพอแล้วพอได้อย่างเนี้ยโอ้ยเห็นแล้วสบายใจอยากมาแล้วมาอีก
จริงป่ะอืมเฮ้ยพี่นุ้ย
จริงๆเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
หมูป่า
อ้าวนุ้ย
หลบหลบหลบ เที่ยวตันปะเนี่ยฮะไอ้เพื่อนตุ้ย
เป็นไงบ้างเพื่อนโอ้ย
เพื่อนตุ้ย เพื่อนตุ้ยไปไหนมา
ไปไหนมาเนี่ย
เราเดินไปในป่ามา
เดินไปในป่า
เจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง
เจอน้ำตกหมูสิเพื่อน
เอาล่ะสิครับที่แก่งคอยสระบุรีมีน้ำตกชื่อน้ำตกหมูได้หรือเนี่ยวะหรือจะเป็นน้ำตกแห่งใหม่ของที่นี่อยากรู้ช่วงหน้ามาค้นหาน้ำตกหมูไปพร้อมๆกันครับ
คู่ซ่าคู่ซ่า ภารกิจ